เจาะลึกทั่วไทย InsideThailand เติมเต็มด้วยประเด็นทางเศรษฐกิจกันสักเรื่องนะครับ
ค่ะ
ปกติเวลาเราพูดถึงข่าวเศรษฐกิจธุรกิจมันจะคลาสสิก มันจะย่อยยากใช่ไหมครับแต่วันนี้เป็นข่าวเศรษฐกิจธุรกิจที่ใกล้ตัวจริงๆ
ค่ะ ใกล้ตัวทุกคนเลยนะคะ หรือเป็นปัญหาของคนบางคนอยู่ณขณะนี้ก็ได้
และจะเป็นข่าวที่มีมิติในเชิงที่เป็นประหลอดวัดไข้ทางเศรษฐกิจด้วย
ใช่ค่ะ ดัชนีชี้วัดความรวยความจนของประเทศ
เหรอเป็นขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อ้าว อ้าว การซื้อซื้อบ้านซื้อรถก็เป็นตัววัดได้อย่างหนึ่งนะฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศ
อ้าว เข้าสู่ประเด็น
อืม
ว่ากันว่านาทีนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กำลังยืนขาสั่น
ใช่ค่ะ
ปัญหาใหญ่เลยก็คือลูกค้ากู้ไม่ผ่าน
นี่แหละ
หมายความว่าลูกค้าเนี่ยยื่นขอกู้แบงก์
แต่
แล้วไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เรื่องการออกสินเชื่ออะไรต่างๆ แบงก์เขาก็ต้องระมัดระวังไง กลัวหนี้ศูนย์ไง กลัวเป็น เอ็นพีแอลไง
เปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าบ้านคอนโดลูกค้าทาวน์เฮาส์ที่ยื่นกู้แบงก์แล้วกู้ไม่ผ่านมันพรวดขึ้นมาถึงระดับ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกระมัง
ใช่จนกระทบกับโครงการต่างๆเนี่ยขายไม่ออกอ่ะ
เมื่อลูกค้ากู้แบงก์แล้วกู้ไม่ผ่านโครงการก็ขายไม่ได้
นั่นแหละเป็นปัญหากลับมาอีก
นั่นก็คือวิกฤตที่กำลังย้อนกลับมาเยือนอีกครั้งสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะกำลังเป็นโจทย์ใหญ่กำลังจะเสนอให้รัฐบาลหาทางปลดล็อกแล้วก็ช่วยแก้ไขในช่วงสิ้นปีนี้แหละค่ะ
เอาละครับ
เราจะไปกันที่คุณอาทิตย์พีชานนท์ค่ะนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรนะคะสวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยและคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับขอไล่เรียงข้อมูลพื้นฐานสภาพพื้นฐานสักนิดนะครับที่บอกว่าปัญหาใหญ่ของอสังหาริมทรัพย์ขณะนี้ก็คือลูกค้ากู้แล้วไม่ผ่านถูกไหมฮะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์กู้แล้วไม่ผ่านขณะนี้นั้นนะครับมันขึ้นไปที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
ค่ะมากมายขนาดไหนอย่างไรเทียบกับปีอื่นๆค่ะ
ประมาณ
ครับเทียบกับปีที่แล้วก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยทั้งตลาดจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ประมาณยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปลายปีเนี่ย
ครับ
นะฮะจากประมาณสักยี่สิบปลายๆสามสิบไปสามสิบต้นๆเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็อยู่ประมาณเกือบห้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
วันนี้ครึ่งหนึ่งกู้ไม่ผ่าน
ครับ
อือฮึ
คือก็คือครึ่งหนึ่งของคนที่ส่งแอปพลิเคชันนะฮะคือคนที่ส่งแอปพลิเคชันเนี่ยผมเชื่อว่าฐานะหรือสภาพแวดล้อมอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คงไม่ใช่แตกต่างกันแบบอย่าง มากมายนะครับ
อืม
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเข้าใจว่าความแตกต่างไปอยู่ที่ผู้พิจารณามากกว่า นะฮะก็
อืม
ครับ
คือว่าอาจจะ strict ขึ้นเข้มงวดขึ้น
ค่ะ
หรือบางคนก็
ครับ
บางบางรายก็คือไม่ได้ไม่ได้สนใจรายละเอียดคือหมายความว่าถ้า
ครับ
อย่างกรณีของเจ้าของ เอส เอ็ม อี ซึ่งรัฐบาลเป็นคนสนับสนุนนะพวกสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าของธุรกิจพวกนี้เขาก็ต้องการมีบ้านอยู่อาศัย
ครับ
แต่เขาไม่ได้ทำงานแบบเป็นคนมนุษย์เงินเดือนมีสลิปเงินเดือน
อืม ค่ะ
อ่านะเขาก็เป็นเจ้าของกิจการแต่มันเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กหรือบางคนก็คือเป็นเจ้าของกิจการที่ผ่านทางด้าน
ครับ
digital marketing
ครับ
คือขายของผ่านผ่านเว็บไซต์ขายของผ่าน
อืม เว็บไซต์ออนไลน์ค่ะ
ครับ
ตลาดที่แบบอาจจะเป็นตลาดทั่วไปอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยซึ่งเรา classify เขาเป็น เอส เอ็ม อี
ครับ
หรือเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพนะอะไรพวกนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยปกติถ้าทางเศรษฐกิจปกติ หรือในช่วงที่ธนาคารปล่อยปกติธนาคารก็จะส่งคนไป
อือฮึ
ไปสำรวจ รายได้ของเขาโดยการไปนั่ง observe หรือสังเกตการณ์ว่าเออธุรกิจเขาทำอะไรกันแน่แล้วทำ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วมัน
รายได้เป็นยังไง
transaction มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ต่อต่อ
อืม
ครับ
วันต่อเดือน
ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ละ
ตอนนี้เขาตัดชบเลย
คือหมายความว่ามันไม่ได้มีการพยายาม
ไปสำรวจไปดูจริง
อ่าก็อาจจะเอาเอาเอาความปลอดภัยเอาความง่ายอะไรขึ้นเป็นที่ตั้งก็คือ
ครับ ครับ
ตัดไปเลยดีกว่า
โอเค
ๆไม่อนุมัติอืม
นะคือเอาเฉพาะคนที่
ก็พูดกันง่ายๆ ก็พูดกันง่ายๆ ยุคนี้ไม่มีสลิปมาโชว์ ไม่มี statement มาโชว์ ตัดเลย
อืม
กู้ไม่ผ่านเอากันอย่างนั้นเลย
อ่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง อ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เคย ตกเป็นเหยื่อของอ่าพวก รถคันแรก
อืม
โครงการรถคันแรกเนี่ยมีคนตกเป็นเหยื่อเนี่ยประมาณผมว่าหลายแสนคนนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่กลุ่มนี้ก็เข้าไปติดอยู่ในวังวนของ
เครดิตบูโร
ของสินเชื่ออ่าและเครดิตบูโร
อ๋อมีชื่อในเครดิตบูโรอืม
อ่าอันที่สองก็คือบัตรเครดิต คนที่บางคนเนี่ยเพิ่งจบมาทำงานใหม่ๆ
อืม ค่ะ
บัตรเครดิตก็ไปเสนอเขาหรือบางทีก็ไปตั้งบูธที่ออฟฟิศที่ตึกที่เขาทำงานเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็เสนอว่าถ้าทำสมัครเนี่ยก็จะได้ผ้าห่มผ้านวมหรือ กระป๋องกระเป๋าเดินทางอะไรเนี่ยนะฮะ
อืมมีของ
ไป
ครับ
แจกอืม
วางไว้ ก็คือทำให้คนกลุ่มนี้ก็ ไปสมัครแล้วก็ไปมีบัตรเครดิตหลายๆใบเพราะว่าต้องการ
มีหนี้
ครับ
ได้ของเหล่านั้นแล้วก็เวลาใช้ก็ปรากฏว่าต่างบัตรก็ต่างมีวงเงินของตนเอง
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าคนคนเดียวเนี่ยบางทีถือบัตรตั้งห้าหกใบหรือเป็นหลายใบนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ใช้อย่างไม่ระมัดระวังก็ปรากฏว่าก็ไปติดปัญหาเรื่องหนี้สิน
หนี้ หนี้บัตรเครดิตอืม
นะ
ครับ
ของของเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะไม่กี่พันบาทหรือเป็นหลักหมื่นเนี่ยไปสร้างประวัติไม่ดีเอาไว้ก็ติดอยู่ในเครดิตบูโรอีก
ครับครับ ครับ
แต่ที่ปัญหามันก็คือว่าเครดิตบูโรเนี่ยถึงแม้จ่ายเงินเป็นศูนย์แล้ว
อืม
ครับ
จ่ายเงิน settle หนี้คือจบหนี้แล้วเนี่ย
ล้างหนี้หมดแล้ว ไม่มีค้างแล้ว
ชื่อก็ยังอยู่
ยังเก็บประวัติเอาไว้อีกสามปี
โอ้โห
โอ้
อ่าเป็นกฎของเขาต้องเก็บไว้สามปีนี่สาม
ค่ะ
เก็บชื่อไว้สามปี
ปีเนี่ยก็เท่ากับคนพวกเนี้ยซึ่งอาจจะมีความพร้อมแล้วที่จะออกมาบริโภคหรือออกมาจับจ่ายใช้สอยหรือ
จับจ่ายใช้สอยได้
ปรากฏว่ามันไม่ได้เพราะว่าเอ่อไม่มีธนาคารไหนให้
ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่ามันมีประวัติเสียติดค้างอยู่สามปี
โอเค อืม
เวลาคุยกับธนาคารธนาคารก็บอกว่าไม่หรอกเราก็ดูในรายละเอียดว่าคนเหล่านี้เขาจ่ายหนี้เจ็ดศพหรือยังแต่เปล่า
เออค่ะ
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่
ในความเป็นจริงพอเวลายื่นเนี่ย เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเพราะคนที่พูดนั่นคือเป็นพวกนโยบายแต่คน
ค่ะ
ครับ
ที่ปฏิบัติการเขาก็ป้องกันตนเองเพราะไม่งั้นเขาต้องรับผิดชอบ
ครับ
อืม
เขาก็ไม่เอาคนที่มี
ตัดเลยถ้า
อืม
ประวัติแบบ
มีชื่ออยู่ในเครดิตบูโรไม่ว่าจะล้างหนี้หรือยังก็ตัดเลย
ครับ อ่าแต่จริงๆในความเห็นของเราเรามองว่าคนพวกนี้เขาจบหนี้ไปแล้วความจริงการไปขังเขาไว้อยู่ในนั้นอีกสามปีเนี่ยมันมีหลักเป็นเป็นหลักแสนคนนะนะฮะ
อืม โอ
อืม ค
แต่
้
รับ
พวกนี้จริงๆแล้วทำให้ตัดกำลังซื้อออกจากวงจรเศรษฐกิจเนี่ยไปมากมายนะฮะเพราะคน
หายไปเยอะ
ครับ
ค่ะ
เหล่านี้อาจจะต้องการซื้อรถ
ครับ
ซื้อบ้านหรือมาออกมาบริโภคทั่วไปอะไรนี่ก็แล้วแต่นะครับ
โอเค
ค่ะ
ครับครับ
นะฮะตรงนี้มันก็เลยทำให้อัตราการปฏิเสธสินเชื่อนี่มันพอกพูนขึ้นมา
อืม
อืม
นะแล้วเราก็มองว่าตรงนี้มันเป็นถ้าภาวะเศรษฐกิจปกติเราจะไม่พูดเพราะว่ามันจะมีคนจำนวนมากเติมเข้ามา
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยต้องพูดได้เลยว่าเป็นเศรษฐกิจที่เรายังไม่ค่อยคือทุกคนมองเหมือนกันหมดว่ามันมีความเปราะบางมีความไม่มั่นใจ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แฝงอยู่ในนั้นเพราะว่ามันมีทั้งเหตุการณ์เศรษฐกิจโลกที่เราควบคุมไม่ได้มันไม่ใช่ความผิดของรัฐบาล
ครับ ครับ
อือฮึ
มัน
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ความผิดของประชาชนของเรานะฮะ
โอเค ครับ ครับเข้าใจครับ
แต่ตรงนี้เราแก้ไม่ได้ฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันหาช่องทางในการเพิ่ม
อือหือ
การบริโภคภายในประเทศเพราะว่าเราจะหวังพึ่งเศรษฐกิจจากการส่งออกเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ มันก็ไม่ได้ละ
นะฮะ
ครับ
หวังพึ่งการลงทุนของภาคเอกชนภาคเอกชนเนี่ยถ้าขายของไม่ออกส่งออกไม่ได้นะฮะหรือทำธุรกิจอะไรแล้วยังไม่รู้ว่าจะมีผลตอบแทนไงหรือแม้กระทั่งขอสินเชื่อธนาคารมาทำโครงการมาทำธุรกิจไม่ได้รับสินเชื่อ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีคนไหนลงทุนไปข้างหน้า
ค่ะ
โอเคเข้าใจ
อ่า
ยกเว้น
ฮะเข้าใจฮะ
ใช่ค่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆอืม
เอ่อคุณอาทิตย์ครับ กู้ไม่ผ่านเนี่ย เกิดขึ้นเยอะเนี่ย ในกลุ่มลูกค้าบ้านหรือลูกค้าคอนโดฮะ
ทั้งคู่นะฮะทั้งคู่ก็
ทั้งคู่เลยฮะพอๆกันเลยนะฮะ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็คือคอนโดมิเนียมนี่จะสูงกว่าหน่อย
อืม
นะ
กู้ไม่ผ่านคอนโดสูงกว่า
คอนโดมิเนียมนี่จะสูงสูงกว่าครับจะสูงกว่า
โอเค โอเค
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทราบว่าสมาคมบ้านจัดสรรนั้นนะครับ จะผนึกกับพันธมิตรเนี่ยไปยื่นร้องขอให้รัฐบาล
ครับ
ปลดล็อก
ปลดล็อกเป็นกรณีพิเศษในเรื่องของสินเชื่อ จะไปยื่นร้องที่ใครอย่างไรเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วโดยมารยาทผมไม่ควรจะพูดก่อนนะครับเพราะว่าเราเราพูดเรื่องของความเดือดร้อนของเราได้แต่ว่าการ
ครับ
อืม
ครับ
ที่จะไปบอกว่าผมจะไปพบใคร
ครับครับ
ยื่นให้ใครใครจะต้องรับผิดชอบมันมันเป็นการกดดันเกินไป
โอเคได้ได้
อืม
นะฮะจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าเอ่อผมไปภายในอาทิตย์นี้นะครับ
ได้
อ่าไปอาทิตย์
โอเค
เอ่อเรานัด
ครับ
นี้
ไว้แล้วนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่บอกว่า
ครับ ได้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 ครับได้ครับเข้าใจเข้าใจ
อ่ะเข้าใจค่ะเข้าใจกันค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าหลักๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะภายในสัปดาห์นี้สมาคมบ้านจัดสรร
ไปพบรัฐบาล
พบตัว
จะไปพบรัฐบาลขอให้ช่วยปลดล็อกสินเชื่อบ้านคอนโดนิดหนึ่ง
แล้วก็เครดิตบูโรด้วยให้ลดระยะเวลาลงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืมครับโอ้แต่ทำไม
คือจริงๆแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตาม นะฮะหรือรัฐบาลเองก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจต้องการปรับปรุงให้เศรษฐกิจดีอยู่ในขาขึ้นดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าในเมื่อ ลูกสูบทุกลูกจะต้องไปด้วยกันคือไม่ว่าการส่งออกนะฮะหรือการลงทุนภายในประเทศการลงทุนของภาครัฐนะฮะ
ครับ
รวมทั้งการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันเป็นลูกสูบ
ครับ
ค่ะ
ของของจี
ครับ
ดี พี ทั้งทุกตัว
ต้องขับเคลื่อนพร้อม
ครับ
ฉะนั้นเราจะไปโหมทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราจะต้อง
กันอืม
ครับ
พยายามและโดยเฉพาะการบริโภคภายในประเทศนี่ทั่วโลกเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
โอเค
เขาไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการไปพึ่งพา
อืม
จมูกคนอื่นหายใจเป็น
ค่ะ
ครับ
นะฮะจนส่วนใหญ่เขาจะพึ่งพาจมูกตัวเองก็คือการบริโภคภายในประเทศและผมก็มองว่าแล้วที่สำคัญที่สุดคือสินค้าที่บริโภคภายในประเทศเป็นสินค้าที่มี
ค่ะ
local content หรือมีองค์ประกอบ ของการประกอบธุรกิจเพราะอย่างของเรานี่เราใช้
อืม
ครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ทั้งวัสดุทั้งแรงงาน
ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ในประเทศเราหมดสร้างงานหมดอืม
นะ ใช่ครับ
อืม
นะ
ค่ะ
เอาละครับ
ฮะฉะนั้น การทำอย่างนี้มันจะเกิดวงจรเขาเรียกว่า multiplier effect คือ ผลกระทบทางด้านทวีคูณ อ่าพอพอคนมีคนที่เราซื้อซัพพลายเออร์ที่เราซื้อของเขาก็จะมีการผลิตของเพิ่มขึ้นได้
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คนงานที่ได้รายรายรายได้จากเราไปก็ไปสับไปไปบริโภคต่อได้
ครับ โอเค
ค่ะ เอ๊ะ เรียนถามนิดนึง
นะฮะ
เราไปยื่นภายในสัปดาห์นี้คาดหวังว่าอย่างน้อยภายในปีหน้ามาตรการต่างๆ น่าจะต้องออกมาได้กับสองข้อที่เราขอหรือเปล่าคะ
คือผมคิดว่า
หรือเร็วกว่านั้น
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะว่าถ้าเราตอนนี้เราเหมือนเราถ้าลองคิดภาพว่าเรามันมีลูกหินลูกหนึ่งกำลังวิ่งลงจากเขาอะนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าเราปล่อยให้มันลึกเท่าไหร่เราจะดันกลับขึ้นมาบนบนที่เดิมมันยาก
ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเร็วที่สุดจะช่วยได้
เราอย่าปล่อยให้มันไหล
โอเค
เพราะว่าจริงๆทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเวลามันหยุดเนี่ยมันมันดึงอย่างอื่นลงไปด้วยไม่ว่าเฟอร์นิเจอร์วัสดุก่อสร้างโฆษณา
ครับ
ทุกอย่างมันลงไปทางเดียวกันนะครับฉะนั้น
ครับ โอเค
เราอย่าให้มันลงลึกมากตอนนี้เราเห็นสัญญาณแล้วว่ามันเริ่มไหลลง
อ่า เริ่มไหลลงนะอืม
แล้วมันมี volume อสังหาริมทรัพย์มี volume ต่อปีประมาณห้าแสนล้าน
ค่ะ
อืม
นะครับถ้ามันพาลงไปสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแสน้แสนกว่าล้านเนี่ยมันพาอย่างอื่นตามไปอีกสอง
โอ
โอเค
เท่า
โอเค
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
นะฮะ
เอาละครับคำถามสุดท้ายครับคุณอาทิตย์ครับถ้าหากปล่อยคาราคาซังอย่างนี้ไม่มีมาตรการพิเศษออกมาผ่อนคลายนะครับ
เห็นภาพมาก
ธุรกิจอสังหาเนี่ยจะลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
คือปีนี้เนี่ยนะมันจะปลายปีอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าติดลบแน่นอนนะฮะ
ครับ ติดลบเท่าไหร่ฮะ
ติดลบประเมินไว้เท่าไหร่คะ
คาดว่าน่าติดลบประมาณประมาณแถวๆสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืมสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยปีหน้าจะหนักกว่านี้
ปีหน้าก็น่าจะติดลบในอัตราไม่น้อยกว่านี้นะครับแต่ว่า
โอเค
เอ่อถ้าเราทำเนี่ยมันโอกาสเป็นบวกมีโอกาสเพราะว่าบังเอิญปีนี้ฐานมันเล็กลงแล้วมัน
ครับ
ค่ะ
ยุบตัวลงไปนะจริงๆมันไม่
ครับ
อืม
ได้โกรธขึ้นถ้าโกรธ
ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ขึ้นมันเป็นงานหนักที่จะต้องมีโกรธต่อไป
อืม
ตอนนี้แต่ตอนนี้ฐานปีนี้มันจะเล็กลงฉะนั้นปีหน้าเนี่ยถ้าเราทำให้มันเล็กลงไปอีกเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ดีจริงๆแล้วการทำให้มันมีโกรธเนี่ยมันจะเป็น indicator ที่ดีนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
ตัวชี้นำที่ดี
ครับ โอเคเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอาทิตย์พีชานนท์นะคะนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรค่ะ
โอ้น่าตกใจนะ
อืม
ลูกค้ากู้กู้ไม่ผ่านทะลุระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมว่าอย่างเงี้ยบ้านคอนโดอยู่ไม่ได้
เออ
ผมว่า
ขายไม่ออกอะ
ปีหน้าได้เห็นปีหน้าได้เห็นอะไรบางประการแน่
มาตรการก็ออกจะมาช่วยได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ